เมื่อเช้าผมก็ตื่นเต้นไปพอสมควรเสร็จแล้วผมไปนั่งขุดหาข้อมูลดูแล้วเสร็จแล้วมันก็มีเว็บไซต์ข่าวบางเว็บไซต์ก็รายงานประเด็นนี้แล้วจริงๆแล้วประเด็นที่คุณไปสืบสาวราวเรื่องหาข้อเท็จจริงเองมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงผมดึงมาจาก UnHerd แต่จริงๆแล้วไม่ต้องดูจาก UnHerd ก็ได้บังเอิญผมอ่าน UnHerd อยู่ แต่ว่าถ้าคุณไปนั่งค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google เนี่ยนะฮะ หรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมใน journal ทางวิทยาศาสตร์ต่างๆเนี่ย หรือแม้กระทั่งของ Nature นะของ Nature ซึ่งรายงานข่าวนี้ Nature เขารายงานข่าวนี้ให้ดูของ Nature ก่อนก็ได้เพราะ Nature เขารายงานข่าวนี้เกี่ยวกับการค้นพบสิ่งนี้ซึ่งน่าตื่นเต้นอย่างมากมันก็น่าตื่นเต้นอ่ะ การค้นพบ Phosphine ในชั้นบรรยากาศ ของวีนัสของดาวศุกร์นะมันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมันไม่ใช่ไม่น่าตื่นเต้น แต่ว่าผมเน้นย้ำอีกครั้งนะฮะ เนื้อหาหลักในการเล่าสู่กันฟังประเด็นต่างๆในรายการนี้ซึ่งมันเชื่อมโยงเข้าสู่ด้วยกันทุกเรื่องเนี่ย ก็คือว่าเฮ้ย เชื่อในข้อเท็จจริงแต่ว่าอย่าปสดไปกับทุกเรื่อง จนเข้าใจ ทุกอย่างผิดไปเพราะว่าหลงเชื่อ ใน narrative หลัก ของสื่อกระแสหลัก ถามว่าณเวลานี้สิ่งมีชีวิตมีไหม บนวีนัสบนดาวศุกร์ ไม่มี ก๊าซ Phosphine Phosphine เนี่ยนะฮะ ซึ่งต้องสะกดด้วยตัว I นะไม่ใช่ตัว E เพราะว่าจะสะกดด้วยตัว E มันเป็นอีกคำหนึ่งมันคนละความหมายกัน Phosphine เนี่ยเคยมีการค้นพบมาแล้วในอดีต Sorry to break it to you, yes, it's true เป็นข้อเท็จจริงไม่ใช่ fake news Phosphine เคยมีการค้นพบมาแล้วในอดีตค้นพบมาแล้วบน ดาวเสาร์แล้วก็จูปิเตอร์ บนดาวเสาร์แล้วก็จูปิเตอร์แน่นอนมันก็มีคำถามตามมาในรอบนี้ว่าเฮ้ยทำไมเจอ Phosphine เนี่ยนะฮะ PH3 เนี่ยทำไมเจอบนชั้นบรรยากาศ ของดาวศุกร์ดาวพระศุกร์ของวีนัสเนี่ยทำไมเจอได้เพราะว่าวีนัสมันมีอุณหภูมิซึ่งสูงมากวีนัสอุณหภูมิเนี่ยนะฮะ โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ460องศา สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้มนุษย์อยู่ไม่ได้อย่างแน่นอนใช่ไหมใช่ มันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธวิทยาศาสตร์ มันไม่ใช่เป็นการปฏิเสธข้อมูลข่าวสารที่เล็ดรอดออกมาในวันนี้จาก journal ต่างๆที่รายงานซึ่งเมื่อเช้านี้มันมีเยอะแยะมากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็น BBC อย่างสื่อไทยที่รายงานประเด็นนี้แล้วเขียนข่าวแปลข่าวมาได้ดีมากก็คือ Manager ก็รายงานข่าวเรื่องนี้อย่างครบถ้วน นะฮะว่า Phosphine เนี่ยเป็นโมเลกุลที่เป็นสารประกอบระหว่างธาตุฟอสฟอรัสและไฮโดรเจนมีสูตรทางเคมี PH3 คล้ายกับโมเลกุลของแอมโมเนียที่ถูกแทนที่ด้วยฟอสฟอรัส บนโลกนั้นเนี่ย Phosphine มีสถานะเป็นแก๊สที่มีสีไวไฟและเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ทำให้การค้นพบ Phosphine บนดาวดวงอื่นๆเป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างมากนั้นก็คือว่าเนื่องจากบนโลกนั้นเนี่ย Phosphine มีแหล่งกำเนิดเพียงแค่2แหล่ง คือ Phosphine บนโลกเนี่ยนะฮะมันจริงๆแล้ว มันสามารถเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมหรือไม่ก็เกิดขึ้นและจะต้องเกิดขึ้นจากสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ปราศจากออกซิเจนที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าบนโลกนั้นเนี่ยแหล่งกำเนิดหลักของ Phosphine เกิดขึ้นจากปฏิกิริยา reduction ของสารประกอบพวกฟอสเฟตแต่ไม่มีสภาพแวดล้อมใดบนโลกที่สามารถผลิตตัว reduce ที่มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะทำให้เกิดปฏิกิริยา reduction ที่ผลิต Phosphine ได้อีกเลยนอกไปจากตัว reduce ที่พบในสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ Phosphine ยังสามารถทำปฏิกิริยากับสารประกอบอื่นได้ง่ายการที่จะพบ Phosphine อยู่ในชั้นบรรยากาศได้จึงจำเป็นที่จะต้องมีแหล่งที่ผลิต Phosphine มาชดเชยอย่างต่อเนื่อง การศึกษาชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ในช่วงคลื่นนี้จึงสามารถทำได้เพียงจากหอสังเกตการณ์ที่ตั้งอยู่บนภูเขาสูงและแห้งแล้ง ที่ manager สรุปประเด็นได้ดีมากนะฮะปราศจากซึ่งไอน้ำในชั้นบรรยากาศ ซึ่งทีมงานที่เขาค้นพบเนี่ยเป็นการค้นพบสเปกตรัมที่เกิดขึ้นจากโมเลกุลของ Phosphine บนชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ขึ้นเป็นครั้งแรกผ่านทางกล้องโทรทรรศน์ James Clerk Maxwell Telescope หรือ GCMT บนยอดเขา โมนาเกโอในเกาะฮาวายจึงได้ศึกษาซ้ำโดยกล้องโทรทรรศน์วิทยุ 45 ตัวของ Atacama Large Millimeter Submillimeter Array หรือ ALMA ในทะเลทรายของประเทศชิลีซึ่งน่าไปเที่ยวมาก และมีการยืนยันค้นพบการดูดกลืนในช่วงคลื่นที่ตรงกับโมเลกุลของ Phosphine เหนือความร้อนระอุจากพื้นผิวดาวศุกร์ที่อยู่เบื้องล่างจึงเท่ากับว่าเป็นการยืนยันการมีอยู่ของ Phosphine ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ การมี Phosphine ในชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์มันน่าตื่นเต้นบนวีนัสมันน่าตื่นเต้น แต่อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้สมัยก่อนซึ่งเคยมีการค้นพบ Phosphine ในจูปิเตอร์และดาวเสาร์ในที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้มีงานวิจัยตามมาที่ไปเจอสิ่งมีชีวิตอื่นๆใดๆไง เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ไม่อยากตื่นเต้นอยากตื่นเต้นแต่ว่า เอาตามข้อเท็จจริงเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยคำอธิบายต่างๆเหล่านี้มันก็จะจบลงด้วยการที่ ไม่มีงานวิจัยต่อที่จะไปค้นพบแหล่งที่มาซึ่งเป็นการผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องของแก๊สเนี่ยคือใครผลิต เสร็จแล้วมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งนะฮะถ้าคุณมานั่งลองคิดถึงสถานการณ์ ของข่าวเรื่อง Biosignature ของสิ่งมีชีวิต ที่ค้นพบบนวีนัสเนี่ยนะฮะ ก็คือว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่เอาจริงๆแล้วว่าหนึ่ง ที่ทีมนักวิทยาศาสตร์ทีมนี้เห็นเนี่ย แล้วเชื่อว่าเป็น Phosphine เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ Phosphine นะอันนี้เป็น อันนี้ก็ต้องยกเว้นให้มันเป็นไปได้เหมือนกันมันมีความเป็นไปได้ว่ามันมีความผิดพลาดซึ่งเกิดขึ้นสมมติ ไม่พลาดแล้วเจอ Phosphine จริง มันเป็นไปได้หรือไม่ที่เฮ้ย มนุษย์เนี่ย ณเวลานี้อาจจะ โทษทีคือ เราอาจจะไม่มีศักยภาพหรือเรายังขาดองค์ความรู้มากพอที่จะเข้าใจว่ามันอาจจะมีวิธีการผลิต Phosphine ที่ทำอย่าง abiometrically ไม่ใช่อุตสาหกรรม และไม่ใช่โดยสิ่งมีชีวิตแต่ว่าเกิดขึ้นโดยทางธรรมชาติซึ่งเกิดขึ้นเฉพาะได้ ในดาวดวงเนี้ยดาวศุกร์ที่ ฝนตกเป็นก๊าซ sulfuric acid เนี่ย มันอาจจะมีกรรมวิธีที่ผลิตสิ่งนี้โดยที่มนุษย์ไม่รู้เรื่องและทำไม่เป็นแล้วก็ ไปสรุปเอาเองว่าจะต้องเกิดขึ้นโดยเฉพาะในกรณีที่มีสิ่งมีชีวิต เรื่องนี้น่าตื่นเต้น แต่ยังไม่ได้แปลว่ามีสิ่งมีชีวิต บนดาวศุกร์